สวัสดีวันกล้วยงอมกันค่ะ คลิปนี้แม่ฮันจะพามาทำเค้กกล้วยหอมง่ายๆกันค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบหลักที่ใช้ก็คือกล้วยหอมงอมๆแบบนี้เลย กล้วยหอมจากที่เรากินไว้นะคะ เหลือมาหลายวันแล้วมันทานไม่หมด ใช้แค่สองลูกค่ะ สามารถทำขนมทานได้กันทั้งบ้านเลย ที่ว่าเป็นกล้วยหอมงอมๆนี่ยิ่งดีก็คือมันบี้ง่าย แล้วตามด้วยมะนาวบีบใส่หนึ่งซี่บดเข้ากับกล้วยให้เละเป็นโจ๊กไปเลยค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีกล้วยหอมนะคะ ก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยอย่างอื่นแทนได้ มาค่ะทีนี้เรามาถึงขั้นตอนในการใส่ส่วนผสม ซึ่งเราต้องใช้การวัดตวงด้วยการชั่ง ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะ ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลาหนึ่งฝา แล้วก็ไข่ไก่สองฟองค่ะ แต่ในคลิปแม่ฮันหาไข่มาได้หนึ่งฟองเองนะคะวันนี้ ก็เลยเป็นการประยุกต์ใช้สูตรนี้ทับสูตรไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่นมสดประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม ส่วนแม่ฮันไม่มีนะคะ แม่ฮันก็เลยใช้ครีมผสมกับน้ำนะคะ ละลายแทนนมสดไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันให้ดีเลย ให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายและเข้ากันดีนะ อันนี้มีตะกร้อมือแบบกดมาช่วยด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่จริงแค่ใช้คนอย่างเดียวก็เข้ากันอยู่แหละ ก็เห็นตะกร้อแบบอัตโนมือมันมีแม่ฮันก็เลยเอามาใช้ให้สนุกสนุก จากนั้นก็เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไปสามร้อยห้าสิบกรัม แต่ถ้าใครมีแป้งเค้กนะคะ ก็สามารถใส่แป้งเค้กได้เลยค่ะ ต่อด้วยเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา ส่วนผสมเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ที่เหลือคือขั้นตอนการคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วค่ะ สูตรอื่นๆที่เห็นส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการร่อนแป้งด้วยค่ะ แต่สำหรับแม่นะคะจะไม่ใช้วิธีการร่อนแป้งแล้วค่ะ เพราะว่าเด็กๆกำลังรออยู่ และอีกอย่างที่ร่อนแป้งของแม่ฮันมันรั่วค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าง่ายจริงๆ เอาที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุดค่ะ ไม่ซีเรียส เพราะว่าอันนี้แม่ฮันไม่ได้ทำขายนะคะ ทำให้เด็กๆทานกินกันที่บ้าน แต่ถ้าใครอยากเอาสูตรนี้ไปทำขายก็สามารถเอาสูตรข้างบนที่แม่ฮันขึ้นเอาไว้ได้เลยนะคะ สูตรนี้คือเป๊ะแน่นอนเคยทำมาแล้ว แค่ในคลิปวันนี้ที่แม่ฮันทำก็คือเป็นสูตรประยุกต์ที่แม่ฮันมีของที่ใช้ แม่ฮันมีอะไรใส่ได้แค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้นค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราเทแป้งหยดลงพิมพ์เรียบร้อยก็มาตกแต่งหน้ากันด้วยกล้วยที่เหลือครึ่งลูก โปะหน้าท็อปปิ้งด้วยกล้วยนิดหน่อย พาน้องเค้กกล้วยหอมของเราเข้าลงเตาอบหม้อทอดไร้น้ำมัน ด้วยไฟอุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา ในเวลา ยี่สิบ นาที เราก็มาพักรอลุ้นขนมสุกกันต่อเลยค่ะ ระหว่างรอลุ้นน้องแมวบ้านแม่ฮันก็มาที่โคมกันเต็มเลยนะคะ ที่จริงน้องแมวก็กวนตั้งแต่ที่แม่ฮันยังทำไม่ทันเสร็จด้วยความเอ็นดูก็เลยปล่อยให้ขนมในโคมเหลือนิดหน่อยเพื่อให้น้องๆทั้ง ห้าหก ตัวได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะ แม่ฮันจะดีใจหรือว่าจะอะไรดีแมวบ้านแม่ฮันนี่ชอบกินทุกเมนูที่แม่ฮันทำเลย เอาตั้งแต่ของคาวยันของหวาน แป้งสุกแป้งดิบคือกินไม่เลือก แมวในบ้านนี่กินจนไก่นอกบ้านอึ้งไปเลยค่ะ ไก่นอกบ้านมองตากุลิบกุลิบไม่เคยได้ชิมสักแอะแอะปิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
กระต่ายไฟช็อต
ลุ้นมาก
อยากบอกเลยค่ะว่ากลิ่นนะหอมฟุ้งก่อนที่ความติ้งจะดังออกมาด้วยซ้ำ
เค้กกล้วยหอมครับ ได้อยู่ ได้อยู่ อย่าแทงอย่าแทง
กล้วยสุกงอมมากโดนความร้อนเข้าไปแทบไหม้เลยค่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นรีวิวกันนะคะ
ลองดูหน่อย เอาลองเปิดแหละแกะความงม รอนะ
ฮะ
เล็บงามงาม โอ้
ควันในไม้นู่นร้อนเลย
ย ควันฟุ้งมา
ด้วยด้วย
ลองชิมเลยด้วยไหม
โอ้โห
พรุนเลยเหรอ
อืมนุ่มนุ่ม ร้อนเจ๊ร้อนลูกบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืมนุ่ม
เลยไหม
แห้งแห้งไปเหรอ อร่อยกรอบนอกนุ่มใน นี่
<laughs> เล็บงามงาม
เดี๋ยวมือรอแล้วนะ คนทำงาน อ่ะ อร่อย
ดูสวดทรง หนังจากไม่มีพิมพ์ หลังจากไม่มีพิมพ์ข้างนอกมันก็เลยเย่ไปตามองศาเขามา แล้วตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ แกะได้ หลุดออกแบบนี้เลย อันนี้หลุด หลุดออกง่ายๆเลยเออหลุดออกง่ายๆเลยเนาะ
เอาเลยตั้งเลยเลยนะ พอออกเลยก็ตั้งอันนู้นใส่เลย
เดี๋ยวหยอดใหม่
เอาตั้งบนนี้
หลังจากที่พาออกมาจากเตาอบได้แป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ เด็กๆเอาไปทานกันทั้งร้อนๆสนุกคลึกครื้นกันทั้งบ้าน เพื่อนๆคิดว่ากล้วยหอมเนี่ยน่าจะทำเมนูอะไรได้อีกบ้างคะ ใครมีไอเดียดีๆช่วยแนะนำกันมาบอกหน่อย เผื่อแม่อันจะได้ไปรังสรรค์ให้ลูกๆหลานๆได้ทานกันค่ะ ขนมสุกรอบที่สองแล้ว เดี๋ยวนี้แม่อันไม่ต้องไปขายที่ไหนแล้วค่ะ ขายที่บ้านก็ขายดีดี ทั้งลูกทั้งหลานทั้งสามีและก็ทั้งแมวแมวของแม่อันด้วยนะคะแม้ว่าหน้าตาจะออกมาผิดพลาดทางเทคนิคไปหน่อย
ว้า วมาชาอัลลอฮ์
เนื่องจากอุปกรณ์และความพร้อมของเรา แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำเค้กกล้วยหอมครั้งนี้เลยค่ะ
<laughs> ทีมงาน โอ้โห โอ้โห มารอกันกรึบกรึบกรึบกรับ
ไปนอนมะนัง มาไปนอนมะนัง
เดี๋ยวมาจะตั้ง ร้อนนะ ร้อนนะ